ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว DX Ptera Vistamp นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งของ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับผม JayToy นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครดูจบแล้วมีความสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็ทาง Shopee ได้เลยนะครับผมและนอกเหนือจากชิ้นนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้ารายอื่นๆด้วยนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเค จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมก็เรามาเริ่มรีวิวกันที่ตัวกล่องนะครับผมสำหรับตัวกล่องนะครับก็จะมีหน้าตาของ Kamen Rider Revice กับ Vice อยู่ด้วยนะครับผมซึ่งจะอ้างอิงดีไซน์มาจาก Kamen Rider Faiz นั่นเองนะครับและพลังของร่างนี้ก็จะเกี่ยวกับ Ptera นั่นเองนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์นั่นเองนะครับผมที่เป็นสัตว์ปีกนั่นเองนะครับด้านข้างกล่องก็จะมีประมาณนี้ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโชว์ลูกเล่นนั่นเองนะครับด้านข้างอีกด้านนึงก็สำหรับตัวกล่องจะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วเราไปดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผมก็สำหรับ Vistamp ตัวนี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Ptera Vistamp นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีการอ้างอิงดีไซน์มาจาก Kamen Rider Faiz นั่นเองนะครับและพลังของร่างนี้ก็จะเกี่ยวกับ Ptera นั่นเองนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์นั่นเองนะครับเป็นสัตว์ปีกนั่นเองนะครับผมก็สำหรับโทนสีนะครับตัวของตัว Ptera เนี่ยจะเป็นสีแดงเมทัลลิกนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นหน้าตาของ Kamen Rider Faiz นั่นเองนะครับจะเป็นโทนสีดำนั่นเองนะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมด้านข้างอีกด้านนึงแล้วก็ด้านใต้นะครับที่เอาไว้ปั๊มกับตัวของ Revice Driver นั่นเองนะครับโดยรอบก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะเล่นเสียงกันเลยดีกว่า ก็สำหรับเสียงจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกับตัวของ Revice Driver กันเลยดีกว่านะครับ และนี่ก็คือเสียงของ Kamen Rider Revice Ptera Genome นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปเล่นท่ารีมิกกับท่าไม้ตายกันเลยดีกว่านะครับผม ต่อไปนะครับท่าไม้ตาย ก็ลูกเล่นทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงท้ายกันเลยดีกว่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว DX Ptera Vistamp นั่นเองนะครับก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะครับผมก็ใครเก็บรีไวท์ก็คงต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับมีให้ครบทุกร่างนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครดูจบแล้วเนี่ยมีความสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JayToy เลยนะครับผมก็มีทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Shopee เลยนะครับผมสามารถเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็สอบถามกันได้เลยนะครับผมมีประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่าพรีวิวอะไรก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ